สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของแอดคมนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขหกนะครับ หกก็เข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วย หวยออกหกเก้าหก สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขแปดนะครับ ตามนี้ทุกท่าน งวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เลขแปดก็มาลุ้นกันครับแปดจะมาไหม สูตรนี้ของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนตัวเดียวสูตรสอง สูตรสองของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ งวดก่อนคำนวณได้เลขสี่ สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลขหกทุกท่าน ตามนี้นะครับใบนี้เด่นบนตัวเดียวสูตรสอง งวดใหม่คำนวณได้เลขหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนสองตัวมาตัวนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้สี่กับหก ก็จะมีเลขหกนะครับที่เข้า สำหรับงวดใหม่คำนวณได้หกกับแปดนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดคมทุกท่านใบนี้เป็นสูตรคำนวณ เด่นบนล่างนะครับสองตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ห้ากับหนึ่ง ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับลงไปด้านล่างเข้าหลักหน่วย หวยออกหกเก้าหกหกหนึ่ง แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับคำนวณได้หกกับสองทุกท่านหกกับสอง แนวทางเด่นบนล่างนะครับสองตัวมาตัวของแอดคม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างตัวเดียวนะครับเด่นตัวเดียวของแอดนางฟ้าราศีมังกร เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเก้าทุกท่านคำนวณได้เลขเก้า มาลุ้นกันครับเก้าจะมาไหม ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดนางฟ้าราศีมังกรนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนร้อยสิบหน่วยเลขเด่นสามตัว เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ห้าเก้าทุกท่านศูนย์ห้าเก้า ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนสูตรทำมือนะครับเลขเด่นแบบสามตัว ของแอดยืนนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เจ็ดแปดเก้า ก็มีเลขเก้านะครับที่เข้าหลักสิบ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดนะครับคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ทุกท่านแปดเก้าศูนย์ แนวทางสิบบน มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางเด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งก็เข้านะครับ สองตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็มีหนึ่งหกทุกท่านที่เข้าตัวกลับนะครับ หวยออกหกหนึ่งงวดก่อนหน้านั้นตัวเด่นของอาจารย์ก็เข้านะครับคำนวณได้เลขเจ็ด แล้วก็สองตัวของอาจารย์ก็มีเจ็ดเจ็ดทุกท่าน ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์มาแล้วนะครับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เก้าตัวเดียวนะครับเก้าตัวเดียว ส่วนชุดสองตัวของอาจารย์ มีสามเก้า แปดเก้า เก้าเก้า ศูนย์เก้าแล้วก็สองเก้านะครับ ชุดชอบส่วนตัวของอาจารย์ก็คือห้าเก้าถูกทัน ตามนี้ครับข้อมูลด้านล่างของอาจารย์วันชัย ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของแอดเอกเมืองย่านะครับชุดล่างของอาจารย์ใบฝั่งทางซ้าย จับจากแต้มเด่นแต้มเดียวของอาจารย์นะครับดูชุดสองตัวก่อนทุกท่านอาจารย์คำนวณได้สี่ศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดหก แต้มล่างแต้มเด่นตัวเดียวของอาจารย์ก็คือแต้มสี่นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดณัฐทุกท่านเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับเด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เก้านะครับคำนวณได้เก้า แล้วก็ชุดเดียวของอาจารย์คำนวณได้ห้าเก้า ตีตัวไปกลับก็คือเก้าห้านะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเสรีนะครับใบนี้เป็นข้อมูลด้านล่างทุกท่านหลักสิบคำนวณได้สี่ แปด เก้า หลักหน่วยได้ห้า เจ็ด ศูนย์ ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือสี่ แปด เก้านะครับมัดได้ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีชุดเน้นด้านล่างด้วยนะครับ เก้า ห้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็เก้า เจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับอาจารย์ให้ข้อมูลชุดสองตัว มาทั้งหมดสี่ชุดทุกท่าน มี สอง หนึ่ง ห้า เก้า หก เก้า แล้วก็ศูนย์ สาม ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับที่สำคัญ อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย ถัดมาจะเป็นแนวทางล่างเพียวๆของแอดเณรแก้วนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีหกหนึ่ง แต่ว่าแนวทางของอาจารย์มีเก้าหกหลุดไปบนนะครับหลุดไปบน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับหนึ่งพฤศจิกายน อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมดเก้าชุดนะครับ ก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า ห้า เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า ทุกท่าน แนวทางล่างเพียวๆของแอดเณรแก้ว อาจารย์ให้แนวทางปักหลักสิบล่างมาด้วยนะครับอยู่ด้านล่างสุดมีเก้ามีแปดมีหกแล้วก็มีห้า ต่อมาจะเป็นชุดสองตัวกระดาษขาวนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าสองชุดนะครับมีหกเก้าแล้วก็มีหกหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรเต็มของอาจารย์อยู่ด้านบน สำหรับเลขเด่นสองตัวของอาจารย์งวดนี้ ให้เด่นไปที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง แนวทางชุดสองตัวกระดาษขาวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเทพนะครับ แอดเทพให้ข้อมูลชุดสามตัวแล้วก็สองตัวมาเป็นแนวทางถูกทัน ชุดแรกของอาจารย์ได้ห้าศูนย์ห้ากับศูนย์ห้า ชุดที่สองได้ห้าหนึ่งห้ากับหนึ่งห้านะครับ แล้วก็มีหนึ่งเจ็ดด้วยชุดหนึ่งถูกทัน ต่อมาก็แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชคนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หกตัวเดียว สองตัวแถวบนนะครับ มีสามหก เจ็ดหก แล้วก็ศูนย์หก ชอบแปดหกนะครับ สามตัวของอาจารย์ได้เจ็ดแปดหก เจ็ดสามหก แล้วก็เจ็ดศูนย์หกตามลำดับ วันที่ก็อยู่ด้านบนสุดนะครับ หนึ่งทับสิบเอ็ด แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชค ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดน้ำพุนะครับ ท้ายรางวัลที่หนึ่งชุดเดียวของอาจารย์คำนวณได้สามเก้าเจ็ดนะครับ สองตัวก็คือเก้าเจ็ดทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นชุดสามตัวของแอดกลมนะครับ อาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็น ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ